สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาชีพใหม่วรรณา บัวแก้ว หลังอำลาทีมชาติ เปิดอาชีพใหม่วรรณา บัวแก้ว ชีวิตพลิก หลังอำลาทีมชาติ วรรณา บัวแก้ว อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ปัจจุบันทำหน้าที่สตาฟโค้ชทีมชาติ เปิดร้านกาแฟแบรนด์ดัง สาขาพหลโยธิน 34 ซึ่งเปิดให้บริการวันที่ 22 สิงหาคมเป็นวันแรก โดยมีนักตบลูกยางสาวรุ่นน้อง เดินทางมาร่วมยินดี เช่น ปิยนุชแป้นน้อย โสรยา ผมล่า พิมพิชยากกรำ กุลภา เปี่ยมพงสาร อดีตตัวรับอิสระทีมชาติไทย เผยว่าคิดว่าจะทำร้านกาแฟนานแล้ว แต่ยังไม่ลงตัวว่าจะทำอะไร คิดไปคิดมาจึงเลือกแบรนด์นี้เป็นที่รู้จักเข้าถึงง่าย ก็เลยคิดว่าไม่ต้องโปรโมทอะไร สินค้าโปรโมทด้วยตัวเขาเอง ร้านมี2หุ้นส่วน น้องอีกคนจะดูแลร้าน ทั้งหมดนี้ใช้งบตัวเอง รวมทุกอย่าง 4 ล้านกว่าเกือบ 5 ล้าน นอกจากนี้วรรณาเผยว่าอยากให้นักตบรุ่นน้องที่ยังเล่นลีกอาชีพอยู่ ให้เก็บเงินเอาไว้เยอะๆ เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งบางประเทศไม่จัดลีกแข่งขัน ไม่ได้ซื้อนักกีฬาไทยไป ใครที่ถูกซื้อตัวไปเล่นต่างประเทศถือว่าโชคดี ใครที่ออกไปแล้วกอบโกยให้มากๆ ต้องเก็บต้องออม จะได้มีเงินไว้เปิดธุรกิจส่วนตัว พี่อยากทำเป็นตัวอย่างให้น้องเห็นว่าพี่เก็บเงินแล้วมาเปิดร้านแบบนี้ได้ สำหรับแฟนๆ หรือผู้ที่ติดตามวอลเลย์บอลแล้วคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอ มือลิเบโร่หรือตัวรับอิสระของทีมชาติไทย คนนี้วรรณา บัวแก้ว หรือนา ที่อยู่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน และได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการใหญ่ๆมาแล้วอย่างมากมาย เธอมีทั้งความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกฝนฝึกซ้อมที่เด็ดเดี่ยวทำให้เธอสามารถติดทีมชาติได้ แม้ว่าจะมีบางครั้งที่เธอหลุดจากทีมชาติบ้าง แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อต่อสิ่งต่างๆที่ต้องเจอ วรรณา บัวแก้วทำหน้าที่ลิเบโร่ได้เก่งขนาดนี้ แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเธอเริ่มเล่นวอลเลย์บอลในตำแหน่งทำแต้มหัวเสามาก่อน ก่อนจะหันมาเล่นตำแหน่งบล็อกกลางและบอลเร็ว จนได้มีโอกาสไปรับใช้ชาติตั้งแต่ปี 2539 และได้มีโอกาสลงเล่นในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียปี 2540 ซึ่งในครั้งนั้นประเทศไทยทำได้ถึงอันดับที่ 5 ในการแข่งขัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ